เด็กดื้อของนายมาเฟียตอนที่สี่สิบสอง ซันตื่นแต่เช้าตั้งใจจะเปิดคลินิกในวันนี้ถึงแม้ยังมีเรื่องยุ่งๆอยู่ก็ตาม พอเปิดประตูมาเท่านั้นก็เห็นว่าเมธายืนอยู่ นี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ดูตาสิเหมือนคนไม่ได้นอนเลยเขาจึงดึงแขนเมธาเข้ามาถึงด้านใน มาแล้วทำไมไม่เรียก เพิ่งจะมา นายจะโกหกทำไมฉันรู้ว่านายไม่ได้เพิ่งมา รู้ได้ยังไง เพราะฉันอยู่ข้างล่างนี้ ถ้านายมาจอดรถฉันก็ต้องได้ยินเสียง โกหกทำไมเนี่ย ก็ ก็ เอาละ นั่งรอก่อนเดี๋ยวทานอาหารเช้าด้วยกัน ให้ฉันช่วยนะ ซันพยักหน้า โดยที่เมธาไม่ถามอะไรอีกช่วยน้องทำอาหารจนกระทั่งใกล้เสร็จ และจอแดนก็เพิ่งลงมาพร้อมกับผัวยุ่งๆฟูๆของเขา หอมจังวันนี้มีอะไรกินจ้าที่รัก ถ้าพ่อเห็นหน้าเมธาอารมณ์ที่ดีๆก็ ถึงกับหดหาย มาทำไมแต่เช้าวะเนี่ย เขาคิดในใจจะส่งยิ้มให้กับซันทำข้าวต้มน่ะ ไปนั่งรอก่อน ให้ช่วยนะไม่ต้องหรอกนายไปนั่งเถอะ จ้ะน้องซัน ทำเป็นพูดดี คนอย่างนี้น่ะเหรอจะดูแลใครได้ แกเงียบไปเลยนะเมธาฉันได้ยินนะที่แกว่าฉันเนี่ย แล้วจะทำไม แน่จริงแกก็ต่อยฉันสิฉันว่าแกขนาดนี้ต่อยฉันเลย ฉันไม่ทำอย่างนั้นให้โง่เลยเมธา ให้แกโง่ไปคนเดียวเถอะ น้องซันนะขี้สงสารจะตายเกิดฉันทำอะไรแก น้องซันก็ต้องสงสารแกนะสิ แกอย่าคิดนะว่าแกจะฉลาดคนเดียวไอ้จอแดน ฉันเนี่ยเจ้าชนะใจน้องซันแต่แย่งน้องซันมาเป็นของฉันคนเดียวให้ได้ เออแย่งให้ได้ซะก่อนเถอะเมื่อคืนนี้ น้องอ่ะก็เป็นของฉัน ไม่เห็นแกจะทำอะไรได้เลยสักอย่าง นอกจาก กลับไป โดยจิตใจที่ห่อเหี่ยว ไอ้จอแดน ซันเห็นว่าท่าไม่ดี จึงเดินเข้ามากั้นกลางและให้สองคนไปนั่งทานอาหาร พอทานเสร็จ จอแดนก็เดินตามซันขึ้นมาจากชั้นบนเพื่อแต่งตัว หลังจากที่จอแดนกำลังแต่งตัวเมธาก็ขึ้นไปเป็นชั้นบน และจับมือของซันทำให้จอแดนไม่พอใจ สองคนฮึดฮัดใส่กันจะลงไม้ลงมือแต่ซันก็ห้ามไว้ก่อน พอแล้วทั้งสองคนนั่นแหละนั่งลง สงสัยต้องทำข้อตกลงกันใหม่แล้ว จอแดน ครับ นายชอบฉันหรือเปล่า ชอบ ซันฟังแล้วก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นมาเลย พ่อถามเมธาก็เหมือนกัน เมธาก็ชอบเขาเหมือนกัน ซันเองก็พูดอย่างเด็ดขาดว่าระหว่างสองคนนั่นไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษ แต่ถ้าสองคนนี้ชอบเขาจริงๆ เขาก็จะเปิดใจรับทั้งสองคนเพื่อเป็นการตัดปัญหา แต่ถ้าสองคนยังทะเลาะกันหรือว่าเกิดมีเรื่องกันที่นี่อีก ซันจะบอกเลิกทุกคนแล้วต่างคนต่างไป ทำให้จอแดนและเมธาหันมามองหน้ากัน ซันดูเหมือนไม่แคร์พวกเขาทั้งสองคนเลยด้วยซ้ำไป ก็ใช่สิ พวกเขาสองคนใช้กำลังปลุกปล้ำแล้วข่มเหงหมอซันนี่ จะทำให้น้องไม่พอใจ หรือว่ายุ่งยากมันก็ไม่แปลกที่ซันจะพูดแบบนี้ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะมานอนค้างที่นี่ทุกคืน ในเมื่อเราเป็นแฟนกันแล้ว ถ้าไอ้จอแดนมันทำอย่างนั้น ฉันก็ขอทำแบบนั้นมั่ง จะไม่ยอมปล่อยให้มันนอนกับน้องซันเหมือนเมื่อคืนนี้อีก ได้ มาได้ทั้งสองคนนั่นแหละ ฉันจะเตรียมที่หลับที่นอนเอาไว้ให้ อืม ได้บันเทิงแล้วทีนี้ ซันตอบเขาไปแล้วพลางคิดในใจ จอแดนอมยิ้ม เมธาก็พึงพอใจเมื่อเขาทั้งสองจะกลับมาทานอาหารเย็น พร้อมกับเมียรักและนอนค้างที่นี่ แต่มันก็แปลกเหมือนกันที่ต้องอยู่แบบสามคนผัวเมีย ซันเองถึงขั้นกลุ้มใจ วาวามาช่วยเขา ในช่วงเย็น ช่วงเย็นคนค่อนข้างเยอะ ซันเองไม่ได้ปิดบังความลับนี้ พอวาวารู้เข้าก็ถึงกับ นิ่งไปนาน จนกระทั่งเธออดสงสัยไม่ได้ หมอซัน หมอซันนี่สุดยอดไปเลยนะคะ วาวาไม่คิดว่าหมอซันจะตัดสินใจแบบนี้ แต่ว่า หมอซันเนี่ย มีอะไรดีหรือเปล่า มีของดีก็แบ่งให้วาวาบ้าง น้อยๆหน่อยเถอะวาวา ของดีนะไม่มีหรอก ที่ได้สองคนเนี่ยคิดว่าดีหรือไง ก็ไม่ดีหรือไงคะ ถ้ายังไงวาวาขออยู่ได้ไหมคะ วาวาอยากเห็นเขาสองคนว่าหน้าตาเป็นยังไง ก็หล่อถึงขั้นมากเลยแหละ แต่ว่า วาวา ซันไม่รู้จะทำยังไงกับสองคนนี่อ่ะ ซันคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่กันสามคน แบบที่ซันได้บอกเขาไป ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ สองคนนั่นน่ะ ถ้ารับไม่ได้ก็คงถอดใจไปแล้ว นี่เขาก็ยังอยู่ทั้งสองคน หมอซันกลัวอะไร หรือว่ากลัวสองคนนั่น จะไปจากหมอซันจริงๆนะคะ ก็ ก็มีบ้างนั่นแหละ แหม วาวาเชื่อว่าค่ะ ว่าสองคนนั่นน่ะเขารักหมอซันจริงๆ หมอซันออกจะน่ารัก มั่นใจในตัวเองหน่อยสิคะ เอาเป็นว่า วาวาไม่อยู่ขัดดีกว่า เอาไว้ให้ลงตัวซะก่อน แล้ววาวา จะขอเจอแฟนของหมอซันหน่อยนะคะ วาวาไปก่อนนะ อืม รู้สึกลำบากใจเมื่อสองคนนั้นมา ก็ต้องมีเรื่องให้ปวดหัวแน่ๆ แต่มันก็แปลก สองคนนี่ต่างไม่มีทีท่าว่าจะทะเลาะกันด้วยซ้ำ แต่ยังซื้ออาหารติดไม้ติดมือมาเพิ่มอีกด้วย ถ้างั้น เดี๋ยวฉันล้างจานให้นะ อืม เออ เดี๋ยวฉันช่วย จอแดนลุกขึ้นและช่วยเมธาเก็บถ้วยเก็บจานทำให้สั่นขึ้นไปทางด้านบน เพื่อเตรียมที่หลับที่นอนให้สองคนนั่น ฮะ แกนี่เอาหน้าใหญ่เลยนะ แกอยากเอาหน้าก่อนทำไม เมียฉันเหมือนกันนะเว้ย อย่างน้อยๆอ่ะ เมียก็ต้องรักฉันเว้ย น้องซันรักฉันต่างหาก รักฉัน รักฉัน เอาเลย แกพูดดังๆเลย น้องเขาจะได้รู้ว่าแกน่ะ หาเรื่องฉัน แกนี่มันเจ้าเล่ห์จริงๆนะไอ้จอแดน เออ แต่มันก็น่าแปลกนะ คนที่จัดปาร์ตี้ทุกๆคืน พาสาวมาเกี้ยว เอ๊ะ แต่ไม่ใช่แค่สาวสิ หนุ่มๆด้วยสิ เป็นไปได้ยังไงนะ ที่แกจะเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ โดยไม่มีแอลกอฮอล์ลงท้อง มันก็เหมือนกันละว่าไอ้จอแดน แกมันก็เสือผู้หญิงเหมือนกัน ไม่ต่างจากฉันหรอก ฉันเปลี่ยนแล้วเว้ย ฉันรักน้องสัน ฉันทำได้เพราะน้อง ฉันก็เหมือนกัน สองคนต่างวิ่งแย่งกันขึ้นไปบนห้อง น้องซันบอกว่าเตรียมชุดไว้ให้กับเขาก็เป็นชุดนอน สองคนนั้นถึงกับยิ้ม จอแดนได้รับชุดแล้วก็ยักคิ้วให้กับเมธา ว่าน้องเตรียมไว้ให้เขา แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น เมธาก็ได้ชุดเหมือนกัน แถมยังเป็นชุดที่เหมือนกันเป๊ะอีกด้วย เอ่อ น้องซันทำไมชุดของฉันถึงได้เหมือนของไอ้จอแดนนะ ทำไมเหรอ ก็ไม่เหมือนกันก็จะมีปัญหาอีก ถ้าใส่อย่างนี้มันจะไม่เหมือนแฝดเหรอจ๊ะน้องซัน นี่จอแดน มันจะเหมือนแฝดได้ยังไง ได้สองคนเหมือนกันที่ไหนเล่า ใช่ใช่ไม่เหมือนอยู่แล้ว แต่ชุดนี้น่ารักดี แล้วพี่จะต้องนอนที่ไหนเหรอ ก็นอนบนเตียงนั่นไง เมธาถึงกับยิ้มกว้าง นี่เขาจะนอนบนเตียงกับน้องสองคนเหรอ เหลือบมองจอแดนที่ตอนนี้ หน้ามันเหลือแค่สองนิ้วเอง แล้วฉันล่ะให้จะนอนที่ไหน นายก็นอนบนเตียงเหมือนกัน ฮะ นี่เราจะนอนบนเตียงกันสามคนเลยเหรอ เปล่า นู่นเดี๋ยวฉันจะไปนอนตรงนู้น ที่โซฟา ก็ใช่ จะนอนได้ยังไงบนเตียงหนึ่งต้องสามคนอึดอัดแย่เลย อีกอย่างพวกนายก็ทำงานมาเหนื่อย ฉันเองก็เหมือนกัน รีบนอนเถอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องซัน อะไรอีกเมธา พี่ว่าน้องซันไปนอนที่เตียงเถอะนะ เดี๋ยวพี่จะไปนอนที่โซฟาเอง ไม่ได้หรอก ถ้านายไปนอนที่โซฟา มันก็ไม่ยุติธรรมกับนายนะสิ ที่ฉันต้องนอนกับจอแดน นายเองก็คงไม่อยากทำอย่างนั้นฉันรู้ แต่ฉันทนไม่ได้หรอกที่ต้องเห็นน้องซันไปนอนลำบากขนาดนั้น เออคือไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่อยากให้นายสองคนมีเรื่องกันอีก ฉันนอนได้ โอเคโอเค อย่างนั้นฉันก็จะไปนอนที่โซฟาเหมือนกัน นอนกับไอ้เมธา ในที่สุด จอแดนก็ต้องยอมถอยเหมือนกัน ก็นั่นแหละ จะให้เมธาทำคะแนนคนเดียวไม่ได้ ไม่งั้นคงนั่งเถียงกันทั้งคืนแน่ๆ แต่มันก็มีวิธีอื่นที่จะทำให้เขาได้ไปนอนกับน้องบนเตียง นี่ นายสองคนพูดจริงเหรอ ว่าจะไปนอนตรงโซฟาด้วยกันสองคน แต่ว่า นายตัวใหญ่ต้องนอนเบียดกันหน่อยนะ ไม่เป็นไร เราสองคนนอนได้ จริงไหม จอแดน ใช่ใช่ นอนได้ น้องซันนอนเถอะ นอนให้สบายนะ พวกเราอ่ะ จะดูแลน้องซัน ไม่ใช่ให้น้องซันมาดูแลเรา เราจะไม่ให้น้องซันลำบากใจอีกแล้ว นี่พวกนาย พูดอย่างนี้ ฉันก็สบายใจ ซันรู้สึกสบายใจมาเกิ่งหนึ่ง แล้วก็เผลอหลับไป ส่วนทางด้านสองหนุ่มยังไม่มีใครยอมนอน นั่งจ้องหน้ากัน ใครจะไปนอนได้ ก็นั่นสิ ฉันไม่อยากให้แก ฉันก็ไม่อยากให้แกเหมือนกัน เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เบาที่สุดเพื่อไม่ให้ซันได้ยิน แต่นั่นแหละเมื่อไม่มีใครยอมใคร สองคนนั่น ก็ล้มตัวลงนอน ในเช้าวันรุ่งขึ้น ซันกำลังหลับสบาย แต่แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนถูกอะไรทับ มันหนักไปหมดเลย พอลืมตามาเท่านั้น อ้าว นี่แขนใครละเนี่ย แล้วแขนใหญ่ๆทั้งสองข้าง และขาอีก มันเหมือนเขากำลังถูกจองจำ ถูกโอบรัดไปด้วยแขนและขา ของคนที่ตัวใหญ่มาก หันไปมองก็ถึงกับถอนหายใจ โอ๊ยอะไรกันเนี่ย สองคนนี้มานอนบนเตียงตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่หน้าเราหนักชะมัดเลย ซันเองกระดุกกระดิกแทบจะไม่ได้เลย นี่ตื่นได้แล้ว เมธา จอแดน ทั้งสองคนที่กำลังหลับสบายก็ได้นอนกอดเมีย เพราะเห็นเมียเท่านั้นที่ทำหน้ามุ่ย ก็ต่างพากันลุกขึ้นนั่ง โอ้ยเมื่อยชะมัดเลย พวกนายนี่ขึ้นมานอนบนเตียงแต่เมื่อไหร่ ก็ ก็ ก็พวกเรานอนละเมอใช่ไหมเมธา เออ เออ ใช่ ใช่ เราสองคนน่ะนอนละเมอ ไม่รู้ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามานอนบนเตียงแต่เมื่อไหร่ อืม ทำอย่างกับฉันจะเชื่อนะ โถน้องซัน เชื่อเถอะนะ ถึงไม่เชื่อแล้วฉันจะทำอะไรพวกนายได้เนี่ย เอาละ อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย แล้วก็ลงไปทานอาหารเช้าข้างล่างแล้วกัน ฉันจะไปเตรียมอาหารก่อน เมียฉันนี่น่ารักที่สุดเลย เมียฉันด้วย พอเมียออกไปแล้ว สองคนนั้นก็พุ่งเข้าหากัน อะไร แกมันอะไร แกนั่นแหละมันอะไร สักวันหนึ่งเถอะ ฉันจะให้เมียฉันไล่แกออกจากบ้าน ฉันก็เหมือนกัน สองคนแย่งกันอาบน้ำและแต่งตัว เมียเตรียมอาหารไว้ให้ชงกาแฟไว้ให้คนละแก้ว ปิ้งขนมปัง ไข่ดาวไส้กรอก แถมยังมีนมให้อีก เอาดิ ทุกคนต้องกินให้หมด เพราะน้องซันมองอยู่ อาหารเช้าพวกเขาไม่ถนัดเท่าไหร่ ปกติก็กาแฟแก้วเดียวแล้วก็เปิดแนบ อีกอย่างการตื่นเช้าและนอนไวไม่ใช่ ไม่ใช่วิสัยของเขาทั้งสองคน น้องซัน วันนี้พี่ไปทำงาน ก็กะว่าจะกลับช้าหน่อย แต่ว่าน้องซันก็นอนได้เลยนะ ไม่ต้องรอ เฮ้อ เป็นมาเฟียก็อย่างนี้แหละ ไม่รู้ว่าจะตายวันตายพรุ่ง แต่ก็ยังผลัก อยากผูกพัน อยากดูแลคนอื่น เอ๊ะ นี่แกจะหาเรื่องหรือไง ไอ้เมธา อ้อ ขอโทษทีจอแดน ฉันก็แค่เตือนสติแก ให้แกระวังตัวก็เท่านั้น ถ้าขาดแกไปสักคน น้องซันจะเสียใจ อีกแกนี่มัน เอาละเอาละ ฉันรู้ พวกนายเนี่ย ทำไมชอบเถียงกันอยู่เรื่อยเลย ไหนรับปากแล้วไง ก็นิดนึงเลยนะ ถือว่าเป็นการย่อยอาหารแล้วกัน ส่วนฉันน่ะ ไปทำงาน แน่นอนว่าจะกลับตรงเวลาแน่น้องซัน นี่นายจะใช้ชีวิตอย่างนี้ไปเท่าไหร่เนี่ย เรายังไม่ใช่ผัวเมียกันเลยนะ แค่แฟนกันเท่านั้น ไม่ต้องมานอนค้างที่นี่ทุกคืนก็ได้ ไม่ได้หรอกจ้ะ ไม่งั้น เดี๋ยวคนอื่นก็จะมาแย่งน้องซันไปอีก พี่ไม่อยากให้น้องซันมีคนที่สาม คนที่สี่ โอ้ยคิดอย่างนั้นได้ไงอ่ะ แค่สองคนก็ปวดหัวจะแย่ <laughs> พวกเราไม่ได้ทำให้ปวดหัวซะหน่อย แค่รักน้องซันมากต่างหาก รักแบบนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ การที่เมธาพูดอย่างนี้มันก็มีเหตุผล น้องซันน่ารัก ถ้าเจอคนบ้าๆแบบเขาสองคน จุดน้องไปปั้ม และตุตะว่าเป็นเมีย พวกเขาจะทำยังไงอีก แค่สองคนก็จะตีกันตาย ถ้ามีคนอื่นมาร่วมด้วย เขาคงไม่ยอมแน่ ทำยังไงดี พอเขาออกมาจากคลินิกของน้อง ก็มายืนจ้องหน้ากัน แกจะเอาไงไอ้จอแดน แกเป็นมาเฟีย แกจะดูแลน้องได้กี่มาน้อย อีกอย่างหนึ่งอ่ะ แกก็จะเจ็บ แกจะทำให้เมียต้องห่วง ฉันจะดูแลตัวเองให้ดีเว้ย อีกอย่างหนึ่งอ่ะ นี่มันก็เป็นอาชีพของฉัน แกต่างหากล่ะ ระวังเด็กของแก จะตามมารังควานน้องซัน ไม่มีทาง ฉันไม่เคยเลี้ยงใคร อีกอย่างหนึ่งได้แล้วก็ทิ้ง แกมันนิสัยไม่ดีไอ้เมธา ก็เหมือนแกนั่นแหละ ฉันได้ข่าวว่ามีผู้หญิงวิ่งไล่ตามแก ถ้าน้องซันจับได้ว่าแกมีผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ โดนทิ้งแน่ๆ แกนี่มันปากไม่ดีจริงๆเลยนะ นี่ที่ฉันอยู่เนี่ย ก็จะปรึกษาเรื่องน้องซัน กลัวน้องซันจะมีคนอื่น แล้วก็ห่วงน้อง แกรู้ไหมว่าน้องเคยถูกรังแก จากใคร ฮะ จะให้ฉันบอกไหม จากเพื่อนของแกนั่นแหละ ไอ้วิรุณ ฮะ วิรุณทำไม หมอนั่นน่ะมาที่นี่ ไม่รู้ว่าโมโหอะไร แกเห็นป้ายนั่นไหม ฝีมือของไอ้วิรุณมัน จริงเหรอเนี่ย ใช่ แกไปเคลียร์ให้เรียบร้อย อย่าให้วิรุณตามมารังควานน้องอีก ฉันรู้แล้วนะเดี๋ยวฉันจะไปเคลียร์เอง เดี๋ยวฉันจะส่งคนมาดูแลน้อง เฮ้ย ได้ไงวะ เดี๋ยวฉันส่งเอง ไม่ได้ ฉันไม่ไว้ใจแก เอาเอาก็ได้ ถ้างั้นให้คนของแก อย่าให้น้องรู้ตัวก็แล้วกัน เพราะน้องสันคงไม่ชอบแน่ เออ ซันที่ออกมาทางหน้าร้านก็เห็นสองคนแอบคุยกัน เขาก็อมยิ้ม อะไรกันเนี่ย สองคนนี่ นึกว่าจะมาแอบต่อยกันซะแล้ว ยืนคุยกันเหรอ ซันถึงกับสะดุ้งกำลังมองแฟนของตัวเองทั้งสองคน วาวามาจับไหล่ วาวาใจหายหมดเลย หมอซันมองใครอยู่เหรอ ก็นั่นไง แฟนหมอซันใช่ไหมคะ เบาๆหน่อยเดี๋ยวเขาได้ยิน ว่าไปละยังไม่ทันเห็นหน้าเลย ทำไมต้องมาแอบมองแฟนตัวเองด้วยล่ะ หมอซัน แล้ว เหมือนกับว่าเพิ่งออกมาจากคลินิกหมอซันทั้งสองคนเลย หรือว่าเมื่อคืนนี้ เออ ไม่ใช่อย่างนั้นนะวาวา ไม่ใช่อย่างที่วาวาคิด วาวาคิดอะไรเหรอคะ วาวายังไม่คิดเลย ก็ยิ้มแบบนี้ทำไมเนี่ย ตกลงแฟนของหมอซันสองคนนอนค้างที่นี่เหรอคะ ก็ใช่ โอ้ยหมอซันนี่โชคดีจังเลย เห็นแค่แวบๆก็รู้ว่าหล่อค่ะ นี่วาวา ความหล่อไม่ได้ช่วยอะไรนะ สองคนนั่นร้ายไม่เบาอ่ะ ร้ายไม่เบา แต่หมอซันก็ตอบตกลงเป็นแฟนเขานี่คะ แสดงว่ามีข้อดีอยู่บ้าง วาวาดีใจนะ หมอซันมีคนดูแลแล้ว แล้วหมอซันจะสับหว่างยังไงคะ มีแฟนทีละสองคนอย่างเงี้ย ถามเรื่องนี้ทำไม ก็ใครจะไปตอบได้หรอวาวา ซันรู้สึกเขินเหมือนกัน จนกระทั่งวาวากลับไปแล้ว เขายังเขินเขินอยู่ แม่ทาโทรมาหาเขา โทรมาเกือบจะทุกชั่วโมงเท่านั้น พอเที่ยงจอแดนก็มาหาที่ร้าน อ้าว นี่นายไม่ทำงานเหรอ เดี๋ยวก็จะไป นี่ ระวังตัวหน่อยนะ รู้แล้วจ้ะ ซัน หืม ซันมองหน้าของจอแดน เขาขโมยหอมแก้ม อะไรเนี่ย ก็มาขอกำลังใจนิดหน่อย งานนี้มันเสี่ยง แต่รับรองว่าจะเอาชีวิตรอดกลับมาหาเมียนะ นายอย่าพูดอย่างนี้สิ แหม อย่าทำหน้าอย่างนั้นเลย ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกน่า จอแดนพูดแล้วก็ไป ใครบ้างจะไม่เป็นห่วง ซันเป็นห่วงจอแดน จนกระทั่งเย็นจอแดนก็ไม่กลับมา มีแต่เมธาเท่านั้น เมธารู้ว่าน้องเป็นห่วงจอแดน จึงต้องโทรหาจอแดนด้วยตนเอง แกอยู่ไหนวะ เฮ้ย ทำไมถึงเป็นแกวะที่โทรมา ทำไมไม่เป็นน้องซัน ก็ฉันอยากโทร แต่แกเอาโทรศัพท์น้องโทรมาหาฉันเนี่ยนะ แกจะได้รีบมาไง ถ้าแกไม่อยากให้ฉันอยู่กับน้องตามลำพังสองคนแล้วก็ แกรีบมาเลยนะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ แกคงรู้นะ ว่าถ้าฉันอยู่กับน้องสองคน จะทำอะไรบ้าง อีบ้าเอ้ย แกหยุดอย่างนี้นะ แกเลิกคิดชั่วๆงั้นเลย อย่าทำอะไรเมียฉันนะเว้ย เมียฉันเหมือนกัน เมธาวางสายพร้อมกับอมยิ้ม ว่ายังไงเมธา เดี๋ยวก็มาน้องซัน รอมันอีกหน่อยละกัน น้องซันหิวหรือเปล่า ก็หิวอ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ทานไปเรื่อยๆรอมันละกัน ไม่เกินสิบนาทีมันมาถึงนี่แน่ โห นายนี่เก่งจังเลยนะ เก่งอยู่แล้ว เมธาอมยิ้ม ถ้าซันรู้ว่าเขาขู่ไอ้เมธาว่าถ้ามันมาช้า เขาจะพาน้องเขาไปปั้มในห้อง หมอนั่นจึงรีบมา ถ้าซันรู้คงไม่ชมว่าเขาเก่งแน่ อาจจะโกรธเขาเลยด้วยซ้ำ แต่ก็ช่างเถอะ น้องไม่มีทางรู้แน่